พุทธเจ้าปฏิบัติมายังไงก็เอาปฏิบัติมาก่อนก่อนที่จะเอาปริยัติมาสอนพวกเราไปเรียนทำไมมากมายปิดตำราปั๊บ นี่นี่ เอาพุทโธตัวเดียว มันก็เป็นอย่างนั้น พุทโธแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เดี๋ยวปัญญามันก็เกิดเองละ อ่ะมันจะเกิดได้ยังไง ก็พุทโธเมื่อจิตมันรวมไปจ้างมันก็ไม่รวมนะ คือมันไม่รวมสู่ฐานของจิตได้ง่ายๆคือฐีติจิตเมื่อเกิดเวทนาฟังนะฟังให้มาชัดตรงนั้นนะ เวลาความคิดนึกตึกตองเกิดขึ้นเวทนามันกล้านี่สมมุติว่านี่คิดถึงคนนี้มากๆต้องการอยากจะเห็นหน้าเห็น อะไรเขา ฝืนตัวเองนี่ เกลียดคนนี้มากๆอยากจะฆ่าอยากจะอันนี้เขาฝืนตัวเอง มันก็อยากจะดูทีวีอย่างนี้นะ เคยดูหนังเรื่องนี้ ค้างคาไปไม่จบอยากจะดูต่ออยู่ต่อไปที่ไหนก็คิดถึงหนังเรื่องนี้คิดถึงละครเรื่องนี้ ถ้าไม่ได้ดูไม่ได้มันจะเป็นจะตาย นั่นแหละ ลองพิจารณาดูนะ เวทนาตัวนี้มันเกิดเราจะสามารถถอดถอนมันได้ไหม ไม่ไปกับมันได้ไหม ไม่ทำตามมันได้ไหมนี่แหละที่บอกว่าเป็นเวทนากล้าต้องฝืนอดฝืนทนต้องสละตายจึงจะสามารถข้ามตัวนี้ได้นี่คือภาคปฏิบัตินะ ไม่เหมือนภาคปริยัตินะภาคปริยัติก็ว่าเออเวทนาสักแต่ว่าเวทนา จิตจะไม่ได้สนใจในเวทนาต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่ให้รู้ว่าเวทนาสักแต่ว่าเวทนา มันสักแต่ว่าในตำราที่แต่เวลาปฏิบัติมันไม่สักแต่ว่าที่เรานั่งนานๆดูที่สักแต่ว่าไหมล่ะ มันสักแต่ว่าในตำราได้แต่มันไม่สักแต่ว่าเวลาที่เขาประพฤติปฏิบัติเห็นไหมล่ะ เออเมื่อจิตของบุรุษเพศมันชอบสตรีแบบนี้ ชอบแบบนี้อยู่ในอุดมคติอยู่ในจิตสำนึกของมันที่มันต่อภพต่อชาติมา แต่บอกว่าจิตใต้สำนึก จิตที่มันยึดมันถือมาตอนนั้นก็ถูกถ้าพูดถึง ในภาคปฏิบัตินะ มันจะเก็บกรรมของมันมาโดยที่เราไม่ทราบ พอไปเจอผู้หญิงนี้ปั๊บปั๊บเห็นไหมล่ะ ดังที่เราฟังเมื่อกี้ที่ลูกเขามาตั้งจัดปฏิบัติธรรม จักไม่ขอแต่งงานจะจักไม่ขอมีความรักอีก พอเห็นหน้าตาผู้ชายปั๊บ เห็นไหมล่ะ ธาตุมันเข้ากันที่ จะเป็นจะตายที่เห็นไหมล่ะข้ามเวทนาไม่ได้ ผลสุดท้ายก็ต้อง กลับออกไปสู่ทางโลก ต้องไปมีครอบมีครัวต้อง ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงก็โอ้ยสารพัดแล้วตอนนี้ เห็นไหมล่ะ เพราะไม่กล้า นี่คือภาคปฏิบัติ ไม่เหมือนปริยัตินะปริยัติมันง่ายนี่ เวทนาสักแต่ว่าเวทนารักก็สักแต่ว่ารักเราอย่าไปสนใจใยดี พึงมีสติอยู่ในกายทุกเมื่อ ใช่มันเป็นตำราแต่เวลาปฏิบัติจริงๆมันใช่ไหมล่ะ มันไม่ใช่ที่ มันก็หมุนติ้วเข้าสู่ใจล้างเข้าสู่ใจจะเป็นจะตายใจจะขาดว่าวิวไปหมดผลสุดท้ายก็ต้องไปตามมันตามมันมันคืออะไรมันคือใจนั่นแหละ ตกทุกข์ยากตุลกรรมลำบากเพราะใจใจดวงเดียวเที่ยวสงสารเนิ่นนานช้า เห็นไหมล่ะใจดวงเดียวพาให้ทุกข์ ใจดวงเดียวพาให้เกิดพาให้ตาย ใจดวงเดียวพาให้เป็นนั่นเป็นนี่เป็นนู่น ใจดวงเดียวพาให้ทะเยอทะยานอยากก็ใจดวงเดียวนั่นแหละ มันชนะใจตัวเองไม่ได้นะ ถ้าชนะใจตัวเองได้ก็ชนะสามแดนโลกธาตุ ชนะมารในสามแดนโลกธาตุ ตราบใดที่ชนะใจตัวเองยังไม่ได้ ก็เป็นทาสของมาร หญิงก็เป็นทาสของใจชายก็เป็นทาสของใจ หญิงก็เป็นทาสของ บุรุษเพศบุรุษเพศก็เป็นทาสของสตรีเพศหมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่มีที่สิ้นสุดเพราะอะไรเป็นมหาเหตุเพราะใจเป็นมหาเหตุ ไม่ได้อยู่ในตำรานี่ จะตำรามาพูดมาพูดกันนี่โอ้ยอยากให้เรียนถึงร้อยประโยคพันประโยคนั่น ไม่ต้องเรียนพี่เพียงเก้าประโยคหรอก เป็นแสนประโยคเป็นล้านประโยคนั่นเรียนจบมาเถิด ไม่มีทางอ่ะถ้าไม่นำแบบแผนเป็นแบบเป็นนั้นมาประพฤติปฏิบัติ เห็นจริง รู้จริง ตัดขาดกันจริง อยู่เฉพาะเรียนมันก็เรียนแค่นั้นดูนะ ถ้านำหน้าที่ตำราเรียนมาเพื่อปฏิบัตินั่นเห็นไหมล่ะมันก็เห็นชัดตัดขาดจริงแล้ว เห็นจริงแล้ว เห็นตัวยึดมั่นถือมั่นและเห็นเวลาที่ ตัดสินปัญหา ตัวยึดมั่นถือมั่นให้ขาดจากสมมุติ เวลามันยึดหนักๆเวลามันขาดขาดยังไง นั่นทนได้ไหมล่ะ ขาดได้เพราะตายไปข้างหนึ่ง ถ้าไม่กลัวตายมันก็ขาดกันได้ ถ้ายังกลัวตายมันก็ขาดไม่ได้ หลวงปู่ชนะมันแบบนี้ไง ชนะตั้งแต่ของฆราวาสโน่น ด้วยภาคปฏิบัติล้วนๆไม่ต้องยกตำรามาเทศพูดกัน ยกความสัตย์ความจริงซัดไปเลย เข้าสู่สนามรบเลย เหมือนผู้ที่เรียนช่างมา ไม่เคย รู้ไม่เคยเห็น เห็นแต่ในตำราว่า ลักษณะลูกหมากเป็นแบบนี้ ลักษณะลูกสูบเป็นแบบนี้ อาการเสียเป็นแบบนี้ หลวงปู่เป็นช่างมาก่อนนี่เรียนมาเถิด จบมาเถิดเก่งขนาดไหน ได้อันดับหนึ่งของโรงเรียนแต่ไม่ปฏิบัติมันก็ไม่เห็น พอมาเจอจริงๆปั๊บ อาการเสีย เกิดจากตัวนี้วัดไฟตรงนี้ ในตำราแต่พอมาเจอจริงๆมันอยู่ที่ไหนล่ะ แผงวงจรมันอยู่ที่ไหนล่ะ สกิดมันอยู่ที่ไหนล่ะ กระแสไฟอยู่ที่ไหนล่ะ ไหนจุด B จุด C จุด E ล่ะ ไปไม่ได้ ต้องยอมแพ้แพ้มันพอแพ้มันปั๊บก็ทิ้งตำราโอ้ยยากยุ่งเหยิงวุ่นวาย เนี่ยแต่ถ้าตั้งใจสู้ มันต้องเจอมันต้องรู้มันต้องเห็นจนได้ ยกมาเลย ค่อยเป็นค่อยไปแต่แรกตัวนี้มันต้องอยู่จุดนี้ ศึกษาไปเรื่อยๆนี่ตำรามันเรียนมาเป็นอย่างนี้นี่ของจริงเป็นอย่างนี้นี่เรียนแล้วตอนนี้เรียนของจริงเมื่อเรียนของจริงแต่ต้องอาศัยตำราเหมือนกัน อาการเสียเป็นอย่างนี้อาการเสียเป็นอย่างนี้ ต้องเรียนให้มันจบ ถ้าเรียนไม่จบ มันก็ไม่ได้อะไร ไฟช็อตแล้วมีอาการอย่างนี้ ถ้าไม่ถูกไฟช็อตจริงๆก็ไม่รู้ ไฟดูดอากัปกิริยาเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่เจอไฟดูดจริงๆก็ไม่รู้ เรายังสงสัยเรียนแล้วเรายังสงสัย เอ๊ะมันช็อตมันเป็นยังไง แล้วมันดูดมันเป็นยังไง เนี่ยเลยจึงเกิดเกิดไฟฟ้ามันช็อตช็อตนี่กระเด็นเลยเรา เส้นเอ็นกระตุก แต่ไฟดูดนี่เราอยู่ไกลๆนี่ ค่อยขยับเข้าไปขยับเข้าไปมันค่อยดึงเราเข้าไปดึงเราเข้าไปเหมือนพละกำลังใหญ่ดึงเราเข้าไปดึงเราเข้าไปเรื่อยๆดึงเราเข้าไปเรื่อยตัวชาหมด เราขยับเข้าไปโดยอัตโนมัตินะมันดึงเข้าไปดึงเข้าไปเหมือนกับแม่เหล็ก ที่มันใหญ่ดึงกับพวกแผ่นเหล็กที่ใหญ่ทำนองนั้นแหละ อ๋อไฟดูดเป็นอย่างนี้ ไม่ตายเรารู้ถ้าไม่ถึงที่นั้น แต่เราสติดี สติเรานี่ เพราะเราปฏิบัติธรรมตลอดนี่ พูดพูดพูดได้ฟังพูดถึงว่าการซ่อม หรือการทำงานในทางโลกนี่เหมือนกับหลวงปู่ปฏิบัติธรรมล้วนๆเลยนะ ใครจะบอกว่ามีงานการทางโลกมาก ไม่สามารถทำจิตตภาวนาได้แสดงว่า คนคนนั้นขี้เกียจ ผมเป็นพระผมต้องยุ่งเหยิง เพราะเป็นพระผู้หลักผู้ใหญ่เออเป็นมีผู้ยศถาบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าคณะนั่นเจ้าคณะนี้ต้องไปทำงานอย่างนี้ไม่มีเวลาภาวนา เป็นไปไม่ได้ ดู หลวงปู่เขียนดิไปเรียนเก้าประโยคนู่น เป็นรอง พระสังฆราชโน่น ถ้าจำไม่ผิดนะจะปีกล่าวขอเข้ามาเหมือนอาจารย์ด้วยและมียศถาบรรดาศักดิ์หลายยศ แต่ทำไมท่านจึงภาวนาได้ บั้นปลายสุดท้ายแก่ชราภาพลาออกจากทุกจุด แล้วก็ปฏิบัติ มาเป็นจิตของหลวงตาบัวเราเนี่ย หลวงปู่คำพองติโส ก็ได้รับยศอยู่ที่ภาคใต้นู่น แล้วทำไมจึงภาวนาเก่งแท้ล่ะ ผลสุดท้ายก็ทิ้งยศถาบรรดาศักดิ์ ไม่เอาลาออกจากยศถาบรรดาศักดิ์ทุกอย่าง แล้วขึ้นมาอยู่ที่อุดรหนองบัวซอ เห็นไหมล่ะมาสร้างวัด จนถึงบั้นปลายสุดท้าย เก่งไหมล่ะมันอยู่ที่เราหรอกไม่ได้อยู่ที่ คนนั้นไม่ได้อยู่ที่คนนี้ เห็นเวลาที่หลวงปู่นี้ออกจากบ้านมานี่มันจึงสร้างหัตถากัน ด้วยภาคปฏิบัติในการเข้าสู่สนามรบ แต่จึงกล้าพูดอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ต้องมาสอนเรื่องภาคปฏิบัตินี่ แต่ภาคปริยัติ เรายังห่างอักโข จึงกราบขอขมาพระครูอาจารย์ผู้ที่เป็นมหาทั้งหมดด้วย แต่ขอให้เรียนด้วยความเคารพ ไม่ใช่เรียนแล้วเพื่อหาเรื่องคนนั้นคนนี้ว่าพูดผิดเทศผิด เรียนด้วยความเคารพ แล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติ นั่นแหละจะได้รู้จริงเห็นจริง ว่าเมื่อเวทนากล้ามันเกิดเมื่อเข้าสู่สนามรบถูกอาวุธจะมีความรู้สึกยังไง อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ ในการสู้กับเวทนาสู้กับ ลูกปืนสู้กับมีด เวลาที่ถูกแทงถูกยิงเราจะมีความรู้สึกยังไง ตรงนั้นแลเป็นธรรม ถ้ามัวแต่หลบซ่อนๆมันก็เป็นอธรรมอยู่ล่ำไป แล้วคนนี้ตัดสินปัญหาได้ไหม ชอบสิ่งไหนชอบที่สุด ต้องตัดสินปัญหาทิ้งให้ได้ หลวงปู่คิดหลวงปู่อย่างนี้ไง ถ้า ทิ้งไม่ได้ก็ไม่เห็นธรรม มีเห็นไหมล่ะเห็นพุทธเจ้าไหมล่ะ แล้วจากไหนล่ะ รักพระมเหสีพระนางพิมพาที่สุด จริงพระราหุลประสูติใหม่ๆอยากจะอุ้มอยากจะโอบอยากจะกอดลูกหัวอกของผู้เป็นพ่อ พี่นาวนะลูกนะ ฝืนอดฝืนทน เหมือนกับร่างกายแตกเป็นสิ่งเสี่ยง ด้วยความรักลูกด้วยความรักผู้เป็นภรรยา หนีได้ยังไงล่ะนี่คือภาคปฏิบัติที่เข้าสู่สนามรบนะลูกนะ หลวงปู่เห็นเหตุนี้แหละ หลวงปู่จึงตัดสินปัญหาอ้าวสิ่งไหนที่ยึดมั่นถือมั่นที่สุดสิ่งไหนที่ชอบที่สุด เห็นแต่สมณโคดมพระเจ้าตัดสินปัญหา ก็เรานี่ อยากจะเป็นบุตรของพระพุทธเจ้านี่พ่อพาทำมานี่ เห็นไหมล่ะพ่อนี่แบบอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ไม่ต้องเอาตำรามาเรียนนี่ความเป็นจริงเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนี้รักใครมาก ยึดอะไรมากตัดสินปัญหาทันที นี่แหละที่เราที่เราพูดเสมอว่าเหมือนกับตกนรกดิบ นรกทั้งแปดขุมที่ว่าทุกข์เราทุกข์มากกว่า ต้องฝืนอดฝืนทนต้องสละเป็นสละตายจริงๆอยู่ในสนามรบ ไม่มีพี่เลี้ยง ไม่มีคนให้กำลังใจ พิจารณานะลูก ทำไมจึงทำแบบนี้ก็บิดาเป็นผู้พากระทำ บิดารอดได้ยังไงโดยที่ไม่มีใครให้กำลังใจไม่มีครูไม่มีบาสอน สันทิฏฐิสันทิฏฐิโกในการรู้เองเห็นเองย่อมที่จะเกิดขึ้นแก่ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติ บิดามารดาคือพุทธเจ้าพากระทำมา ถ้าเราไม่องอาจกล้าหาญไม่อาจไม่หาญแล้วจะทรงมรรคทรงผลได้ไง มันก็เหมือนกับเต่าที่หัวหดอยู่ในกระดองนั่นมันจะเห็นอะไรล่ะไม่ยอมโผล่หัวออกมาสักที มันต้องสลับเป็นสลับตายเอาคอขึ้นเขียงใครจะฆ่าก็ฆ่า ปรารถนาจริงเดียวก็คือมรรคก็คือผล เห็นไหมล่ะ บิดามารดาคือพุทธเจ้าพากระทำมา นี่พูดถึงว่า วิชา เรียนในตำรับตำราถ้าไม่เอามาใช้มันก็ไร้ผลนะลูก เรียนแล้วต้องนำมาเพื่อปฏิบัติ เอาพุทธเจ้าพากระทำมาเนี่ย คณะสงฆ์ก็ไม่เท่าไหร่ ศึกษาไปก็ไม่เท่าไหร่ จะไปชอบหน่อยก็เพราะเออพระจักขุบาล ยืนเดินนั่งไม่นอนจนจักขุแตกกิเลสแตก อืมชอบหน่อยก็โน่นแหละ หนีออกจาก เออตระกูลมาหนีออกจากภรรยามา ภรรยามีชู้ จ้างให้โจรมาฆ่าสามีของตัวเอง ขอประกันกับโจร เอาก้อนหินทุบขาทั้งสองข้างให้หัก ไปไม่ได้อ้าวโจรนี่เราให้ สัตย์สัญญาแล้วเราไปไหนไม่ได้ค่อยฆ่าเรานะขอเวลาจนถึงเช้าก่อนนะ โจรก็มีสัจจะ ผู้เป็นพระก็มีสัจจะตั้งใจภาวนาจนสามารถทรงมรรคทรงผลเข้าสู่สนามรบ เจ็บปวดขนาดไหนเมื่อเอาหินทุบขาทั้งสองข้างหัก ชอบอย่างนั้น ตำรามีแบบแผนมี นอกนั้นก็ไม่กินใจหลวงปู่เท่าไหร่ และได้ไหมล่ะ แต่ที่สังฆังสรณังคัจฉามิไม่กินใจเท่ากับพุทธังสรณังคัจฉามิ หลวงปู่ก็เป็นอย่างนั้นอ๋อพ่อพากระทำมา บิดาพากระทำมา รักอะไรมากที่สุดทิ้งให้ได้ ไม่งั้นทำไม่เกิด ตายก็คือตายบ้าก็คือบ้าให้มันจบตรงนั้น นี่แหละหลวงปู่จึงเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นรู้สิ่งที่ไม่เคยรู้ละสิ่งที่ไม่เคยละอาถรรพ์ในสิ่งที่สมควรอาถรรพ์ ไม่เคยเป็นก็เป็น ทั้งที่ก็เป็นปุถุชนผู้ที่หนาด้วยกิเลสในสมัยที่เป็นฆราวาส ไม่ได้เป็นแบบนี้ นี่ภาคปฏิบัติทำให้จิตใจอาถรรพ์แกร่งกล้า สละเป็นสละตายเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้น บิดาพากระทำมาคือพระพุทธเจ้านี่เห็นไหมล่ะ สิ่งไหนที่รักที่หวงที่สุดตัดสินปัญหานี้แหละเหมือนกับหลวงปู่ตกนรกทั้งเป็นตกนรกทั้งดิบ มีไม้สั่นกินข้าวไม่ได้อ้วกออกกินน้ำไม่ได้อ้วกออก อัศจรรย์ไหมล่ะมหัศจรรย์ไหมล่ะ แต่มันไม่ตาย มันทรมานที่สุด มือไม้สั่นปั๊บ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 เหมือนกับหนาวสุด มันเป็นไข้ที่มันไข้ใจที่ นั่นแหละไข้ไข้จับสั่น มือไม้สั่นปากสั่นพูดไม่ได้ ปากปั๊บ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 พวกแขนพวกขาปั๊บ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 ไปหมดนั่นแหละว่าไข้จับสั่นนะ บ้านเราเรียกอย่างนั้น นี่ปฏิบัติธรรมเอาชีวิตแลกกันเป็นอย่างนั้น มันคิดถึงนี่คิดถึงบ้านคิดถึงแม่คิดถึงพี่คิดถึงน้องคิดถึงคนรักคนหวงแล้วตั้งสัจจะไม่กลับบ้านอีกตลอดอันตกาล สัจจะนี้ต้องโดดเด่นอยู่อย่างนี้ข้อสามในโลกธาตุ เห็นไหมล่ะ ถ้าผิดสัตย์ขอตายซะ เล่นกันขนาดนั้นนะลูกภาคปฏิบัติ อย่าเอาปริยัติมาสอนกันลูก มันไม่มีผลใดๆหรอกลูก ผู้ปฏิเรียนปริยัติจะเอาปริยัติมาสอนก็ดังที่เห็นก็เต็มโลกเต็มท้องฉาน แต่ที่นี่วัดป่าห้วยดินทินคนบุญ หลวงปู่ปฏิบัติมารู้อย่างนี้เห็นอย่างนี้สอนอย่างนี้ และก็ไม่ผิดธรรมผิดวินัยด้วยคือพระพุทธเจ้าเป็นผู้กระทำมา ชอบอะไรที่สุดล่ะรักอะไรที่สุดทีเดียวนี้นี่ที่มันตรึงในจิตในใจอยู่นี่สละตายที่ นั่นแหละ เอาใจวัดเอาใจวัด ถ้าไม่ตายก็คือรอด กลัวนั่นกลัวนี่ไปไหนไม่รอดหรอกลูกไม่กลัวเป็นบ้า อ้าว บารมีสร้างมาทางบ้ามันก็บ้าไปที่อุ้ยกลัวตายเอออ้าวบารมีสร้างมาทางตายมันก็ตายไปที่กลัวแข้งขาหักกลัวเป็นอัมพาตอ้าวมันสร้างมาแบบนั้นก็ต้องรับกรรมไปที่ ไม่ได้เกี่ยวกับภาวนา เกี่ยวกับกรรมดีเห็นไหมล่ะเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม นั้นเลยเราจะได้เห็นธรรมได้อย่างรวดเร็ว ทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลสว่างสว่างอยู่ตลอดเวลา นี่ภาคปฏิบัตินะลูกนะ สันทิฏฐิโกในการรู้เองเห็นเองเหมือนพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ จะไปยุ่งอะไรจะไปเรียนอะไรมากมายนักเรียนที่ใจของตัวเองนี่ หลวงปู่จึงไปยึดพุทธประวัติ ประวัติของ สมณะโคดมพุทธเจ้าเป็นหลัก เอาอย่างนี้แหละว่าถึงใจดี ไม่ตายก็รอด ตายก็คือจบรู้ตัวเองว่าเกิด ก็จะภาวนาต่อไม่กลับมาเกิดในโลกมนุษย์อีก หลวงปู่เป็นแบบนี้ การปฏิบัติต้องเป็นแบบนี้ จึงจะสามารถเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลได้ จิตใจที่อ่อนปวกเปียกจิตใจที่ท้อเทอ่อนแอมันจะไม่มี อ่อนแอก็คือกิเลส มุทะลุดุดันเกินไปก็มีกิเลส มัชฌิมาปฏิปทาความพอดีนี่ เก่งตามธรรมตามวินัย ไม่ใช่เก่งนอกธรรมนอกวินัย ถ้าจะว่ามุทะลุเหมือนคนทางนอกทางโลกเขาพูด ก็เป็นมุทะลุตามธรรมตามวินัยคืออาจหารตามธรรมตามวินัยนั่นแหละ จึงจะสามารถเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลได้ ไม่งั้นไม่ได้เนี่ยตัดแค่นี้ไม่ได้แล้วจะไปทำหาอะไรกินเนี่ย ตัดความรักไม่ได้ แล้วจะไปมรรคเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลได้ยังไงไปพระนิพพานได้ยังไง รักแค่นี้ตัดไม่ได้ เรื่องความรักตัดยากกว่าความโกรธ เรื่องความรักทำใจได้ยากกว่าความโกรธเพราะความรักนี้ มันซึมซับแน่น ถ้าจะพูดถึงนะลูกนะซึมซับแน่น จะบอกว่าอ่อนนิ่ม ก็ไม่เชิง อินอ้อยเออนั่นเขาคือตัวนี้แหละมันอินอ้อย มันก็เลยออกยากแต่ความโกรธก็รู้ว่าโกรธอยู่นี่นี่โกรธอันนี้โกรธเจ้านี้ชังเจ้านี้เกลียดเจ้านี้มันก็ออกได้ไวนะลูกนะ แต่ตัวนี้มันอินอ้อยซึมซับ มันยากที่สุดนะลูกนะ งั้นสมัยที่หลวงปู่ติดบริสุทธิ์นี่กว่าที่จะโค่นมันได้กี่เดือนน่ะ นี่ มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา เจ็ดเดือน หลวงปู่จึงสามารถโค่นมันได้ นี่เห็นไหมล่ะ อันนี้ซึมซับ ภายในสะอาดสะอาดสว่าง ไม่มีจุดดำเข้าไปเจือปนให้มัวหมอง มีแต่ผ่องแผ้วผ่องแผ้วสะอาดสะอ้านอยู่อย่างนั้น ใครจะทราบได้ ว่าตัวนั้นแลก็คือตัวภพตัวชาติตัวก่อภพก่อชาติ นี่ภาคปฏิบัตินะดู ไม่มีในภาคปริยัติ เห็นมันเห็นจริงอย่างนั้นถอดถอนมันถอดถอนก็จริงอย่างนั้น ความความจริงมันเกิดแล้วเนี่ย มันไม่มีคำว่าสะทกสะท้านสัจจะก็จะต้องโดดเด่นอยู่อย่างนี้ นั่นแต่ถ้าออกไม่ได้มันก็เหมือนตกนรก หลวงปู่เหมือนตกนรกดิบช่วงที่ออกยังไม่ได้ ภาพคนรักคนหวงพ่อแม่ วงศาคณาญาติลอยมา ทั้งภายนอกทั้งภายใน หลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็น มันไม่ยอมให้กิน เราจึงเห็นชัดในการตรอมใจของบุรุษเพศสตรีเพศที่สุดท้ายต้องตัดสินปัญหาฆ่าตัวเองทำลายชีวิตของตัวเอง หลวงปู่ผ่านได้ยังไงผ่านได้เพราะขันติบารมีผ่านได้เพราะสัจจะบารมี ผ่านได้เพราะสติ ผ่านได้เพราะ มีความสัตย์ความจริงต้องการเป็นพระอรหันต์ ผ่านได้เพราะเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม พูดให้ฟังนี่ภาคปฏิบัติ ก่อนที่หลวงปู่จะตายนี่ ผู้ที่มีปัญญาจะได้เก็บกักรักษาธรรมที่เลิศที่ประเสริฐในภาคปฏิบัติไว้บ้าง ไม่ต้องมาพูดกันในเรื่องภาคปริยัติว่าต้องเป็นอย่างนี้เจ๊เจ๊อย่างนั้นไม่มี มีแต่ตาต่อตาฟันต่อฟันปืนต่อปืนมีดต่อมีด ของจริงเป็นอย่างนี้ลูกนั้น ตายก็คือตายไปข้างหนึ่งไม่ตายก็รอดอิสรภาพก็จะเกิด ที่จะทำลายมันได้โอ้มันจะธรรมดานะลูก นี่พูดถึงเมื่อเมื่อกี้พูดถึงว่าความโกรธ บีบบังคับจัดการมันได้ง่ายนะลูกนะแต่ตอนนี้มันอินอ้อยนี่ ความรักนี่คุณงามความดีนี่มันอินอ้อยที่ กว่าที่จะถอดถอนมันได้โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะ นักปฏิบัติจริงจะทราบได้นักปริยัติไม่ทราบ นี่จะบอกว่าพระรูปนี้เทศเรื่องอะไรก็จะว่าเทศเรื่องภาคปฏิบัติไง เข้าสู่สนามรบ แต่ต้องรบจริงไม่ใช่รบปลอม ได้ยินแต่เสียงปืนก็ไม่ได้ ส่งเตะเบียงไม่ได้ มันก็ทหารผ่านศึกนั่งอยู่นี่พ่อแต้กะลามนี่ ส่งเตะเบียง ได้ยินแต่เสียงปืน เขาฆ่ากันแล้วก็ไปเก็บศพมาเท่านั้น แต่ก็เป็นทหารผ่านศึก พูดถึงทางโลก แต่ว่าทางธรรมถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ยังไม่ผ่านศึก เห็นเขากำลังรบกันคือเห็นกิเลส แต่ไม่ยอมปฏิบัติอยู่ แต่ไม่ยอมฆ่ากิเลส ปฏิบัติเหมือนกันเดินจงกรมนั่งภาวนาสวดมนต์ไหว้พระนี่อุปมาอุปไมยไง แต่ไม่ยอมฆ่ากิเลส เห็นกิเลสอ่ะหลบซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา พอได้เป็นผู้ปฏิบัติเพื่อหลอกกินขนมข้าวต้มเขา ปฏิบัติเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อหลุดเพื่อพ้นจริงๆจะไม่มีแบบนี้ลูกนั้น มี จุดเดียวก็คือนี่ ตายไปข้างหนึ่ง ถ้ารอดก็คือต้องเป็นอิสระภาพจาก การถูกจองจำ ถ้า ไม่สามารถออกจากการถูกจองจำได้ก็คือตายซะ จบตรงนั้น ผู้ปฏิบัติเฉกเช่นนี้ ก็จะเห็นอรรถเห็นธรรมได้อย่างรวดเร็ว เจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปี สละ สลัดโค่นทำลายเผาอวิชชาได้ สติต้องยิ่งใหญ่กว่าทุกจุด ความอดความทน มันจะรวมอยู่ในนั้นพร้อมทั้งสติพร้อมทั้งขันติพร้อมทั้งสัจจะมันจะรวมเป็นหนึ่ง นั่นแหละความบริสุทธิ์จึงจะเกิดได้ลูกนั้น ศีลวิสุทธิจะเกิดได้สมาธิวิสุทธิจะเกิดได้ปัญญาวิสุทธิจะเกิดได้ จึงจะสามารถโค่นอวิชชาเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผลในปัจจุบันไม่สงสัยขอโมทนาด้วยสาธุ